ทานไปแค่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ระดับน้ำตาลในเลือดจะลดลงนะครับ ครับ เครื่องพร้อมนะครับ เลือดก็พร้อมแล้วนะครับ ระดับน้ำตาลในเลือดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ เวลาตอนนี้อยู่ที่บ่ายสองสิบแปดนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเมื่อผ่านไปครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้ว ระดับน้ำตาลในเลือดจะลดลงมากน้อยแค่ไหนครับ หลังจากเราเจาะเลือดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทานตัวนี้ดูนะครับ อี วี ไนน์ S Balance นะครับ ว่ามันจะลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริงไหมนะครับ ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงตามที่เขาเคลมนะครับ เขาให้ทาน หนึ่งถึงสอง เม็ด ผมจะทานสัก สอง เม็ดเลยแล้วกัน เขาบอกว่ามันจะช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดด้วยสารสกัดจากมะระขี้นก ครับ ตอนนี้ก็ครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าระดับน้ำตาลในเลือดจะลดลงไหมนะครับ หลังจากที่เราทานตัวผลิตภัณฑ์ อี วี ไนน์ S Balance สารสกัดจากมะระขี้นก ตอนนี้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงมาเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับ เวลาบ่ายสามสิบสามนาทีนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ยืนยันได้เลยว่าทานแล้วระดับน้ำตาลในเลือดลดจริงๆนะครับ ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดอาการปวดหัวดีมากๆเลยนะครับ อยากแนะนำให้สำหรับคนที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ เป็นผู้ป่วยเบาหวาน สามารถที่จะหาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาทดลองทานได้นะครับ การันตีได้เลยว่าเห็นผลจริงนะครับ